มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก season 2 ตอนที่ 20 เปลี่ยนขยะให้เป็นไฟฟ้าดีอย่างไร
ดีจังเลยนะพ่อ ที่เราสามารถเปลี่ยนขยะให้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าได้
ใช่แม่ ทุกวันนี้ปริมาณขยะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งขยะจากชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ถูกจุด ขยะล้นเมืองแน่ๆ
โห ขยะล้นเมืองเลยเหรอคะ น่ากลัวจังเลยค่ะพ่อ การนำขยะชุมชนและขยะอุตสาหกรรมมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้ามีข้อดีเยอะเลยนะครับ มีอะไรบ้างคะ อย่างแรกคือช่วยทำให้ปริมาณขยะในแต่ละพื้นที่ที่ต้องนำไปสู่บ่อฝังกลบขยะมีปริมาณลดลงส่งผลดีต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนช่วยทำให้มลพิษและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ลดลงรวมถึงเป็นการกำจัดของเสียอย่างถูกสุขลักษณะและยั่งยืนช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากขยะนอกจากนี้ยังเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพราะมีการหมุนเวียนทรัพยากรมาใช้ในรูปของพลังงานสะอาดทดแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และผลกระทบจากโรงไฟฟ้าขยะมีอะไรบ้างคะ ผลกระทบส่วนใหญ่เกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจและขาดความเชื่อมั่นในระบบการจัดการของโรงไฟฟ้าครับเราจึงต้องสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนรวมถึงเปิดเวทีประชาพิจารณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันอีกทั้งโรงไฟฟ้าขยะส่วนใหญ่จะมีระบบบำบัดอากาศและน้ำเสียก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยครับ
การเปลี่ยนขยะที่ไร้ค่าให้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้ประโยชน์ถือเป็นหัวใจสำคัญของโรงไฟฟ้าขยะเลยนะแองจี้
รู้แบบนี้แล้วแองจี้ก็อย่าลืมเอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะจ๊ะลูก โอเคค่ะแองจี้อยากให้ทุกคนเข้าใจโรงไฟฟ้าขยะเยอะๆขอบคุณคุณมนุษย์ไฟฟ้าที่ให้ความกระจ่างค่ะ ยินดีครับผม